เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สถานี รถไฟแม่ทะนะครับ ก็ ครบ หนึ่งพัน subscribe นะครับ ก็พามาชมที่อื่นบ้างนะครับ สถานีแม่ทะนะครับ ตั้งอยู่ เอ่ออำเภอแม่ทะนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ถัดจากสถานีหนองมะเท่ามา แปด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถัดจากสถานีศาลาผาลาดประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ สถานีแม่ทะถ้าเป็นสถานีที่ใช้ ประแจกลหมู่นะครับ ทีนี้สายลวดเหมือนกันนะครับ ครับอีกสักครู่ ได้มีกำหนดการขบวนรถที่ สี่ศูนย์แปด และขบวนรถที่ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ จะหลีกกันที่สถานีแม่ทะทุกวันนะครับ เป็นสถานีที่ มีการหลีกขบวน สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด นะครับ ก็ข้างหน้านะครับเป็นเครื่องกั้น ชนิดใช้กล้อง ซี ซี ที วี ในการควบคุมเครื่องกั้นนะครับ ก็อยู่ฝั่งด้านใต้ของสถานีแม่ทะนะครับ สถานีแม่ทะนะเป็นสถานีที่รางประธานจะอยู่ใน รางที่สองของสถานีนะครับ แล้วรางที่หนึ่งของสถานีจะเป็นทางหลีกนะครับ นี่นะครับ ประแจเข้าทางหลีกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วอีกฝั่งก็ ถัดโค้งนั่นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการหลีกกันนะครับ ขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ได้ ออกสารพาราชมา หนึ่งหนึ่งสอง ตามเวลานะครับ ขบวน สี่ศูนย์แปด มาศูนย์แปด ตาม ตอนนี้สถานีแม่ท่าจะ ให้ขบวน สี่ศูนย์เจ็ด เข้าก่อนครับ วันสี่ศูนย์แปดถึง หนึ่งเจ็ดนะครับ ชมการ คืนประแจกันนะครับ คืนทางขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ให้สาราผาลานะครับแล้วขอทางขบวนสี่ศูนย์แปด วันสี่ศูนย์แปดกำลังผ่านเสาเข้ามานะครับ เข้าในย่านสถานีแล้วนะ ขบวนสี่ศูนย์แปดเข้ามาในรางประทะแล้วนะครับสี่ศูนย์เจ็ดอยู่ทางหลีกครับ ก็ทำการขอทางสะดวก ให้ขบวนสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ ยกเสาให้ขบวนสี่ศูนย์เจ็ดออก สถานีเม่ทะใช้สัญญาณออกร่วมนะครับ ขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ออกไป สองสอง นะครับ สี่ศูนย์แปด สองหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด ช้า สาม นะครับ สี่ศูนย์แปด ช้า เอ่อ สองนาทีนะครับ สถานีเม่ทะใช้สัญญาณออกรวมนะครับ ออกร่วมนะ
มันมีแล้วเนี่ย ไม่มีเพราะเมื่อวานไม่มีหกสี่หนึ่ง